สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งาน Soft Opening ค่ะนะคะอยู่เจริญเอสเตทนั่นเองค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่กันนะคะกับงานเปิดตัวทั้ง 2 โครงการของอยู่เจริญเอสเตทนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลย เปิดตัวพร้อมกันถึง 2 โครงการทั้งในส่วนของบ้านเดี่ยวแล้วก็คอนโดมิเนียม กับโครงการบ้านอยู่เจริญทาวน์อินทาวน์แล้วก็อยู่เจริญเรสซิเดนท์ทาวน์อินทาวน์ในส่วนของคอนโดมิเนียมนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะพาไปชมนะคะบรรยากาศของงานในวันนี้กันนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะชมบรรยากาศโดยรอบอย่างที่บอกไปว่านะคะโครงการของเราจะมีบรรยากาศทั้งในส่วนของนะคะโครงสร้างแล้วก็ที่สำคัญนะคะส่วนกลางมีความพิเศษมีสไตล์เป็นโมเดิร์นแบบ Japanese นะคะวันนี้เราจะมาชมกันนะคะในช่วงของทัวร์โครงการค่ะ ซึ่งนะคะตอนนี้เราอยู่กันในส่วนของ จุดกึ่งกลางของโครงการของเราเลยก็ว่าได้นะคะ จากจุดนี้ไปนะคะก็เชื่อมต่อทั้ง 2 ตึกค่ะนะคะ เราจะเริ่มกันที่ในส่วนของโครงการคอนโดมิเนียมก่อนนะคะ กับอยู่เจริญ Resident Town in Town นั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์กลางของทั้ง 2 ตึกนะคะ ตึกแรกจะมีในส่วนของ 100 ยูนิต ตึกที่ 2 ค่ะ 108 ยูนิตนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของส่วนกลางก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำมีสวนหย่อมให้ทุกท่านได้พักผ่อนหย่อนใจกันค่ะ นี่เลยสังเกตได้เลยนะคะ ว่าโดยรอบจะมีความร่มรื่น แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นช่องลมที่ผ่านเข้ามานะคะ จะมีความเย็นความโปร่งความโล่งสบายตรงนี้นะคะ มีลมพัดผ่านตลอดนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะยังเป็นส่วนกลางเรามีในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะทุกท่านสามารถใช้งานได้แบบเต็มที่เลย รวมทั้งค่ะติดกันเลยค่ะ จะเป็นในส่วนของฟิตเนสนะคะที่มีอุปกรณ์ครบครันเลยนะคะ จะอยู่ข้างๆกับสระว่ายน้ำของเราเลยตรงนี้นะคะ รอบนี้นะคะพิเศษมากๆ เราจะพาทัวร์โครงการของเรากันนะคะ นี่ด้านในก็จะมีอุปกรณ์นะคะลู่วิ่งนะคะ จะเป็นดัมเบลนะอุปกรณ์ครบเลยนะคะใครที่อยากจะออกกำลังกายจะอยู่ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำด้านนี้นั่นเองค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะคะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นผสมผสานความโมเดิร์นเข้าไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีในส่วนของจุดที่ให้ทุกท่านนะคะ ได้มานั่งพักผ่อนทำกิจกรรมต่างๆ นั่นเองค่ะ รวมทั้งค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่จับจองกันเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ จะรับเป็นส่วนลดพิเศษ 500,000 ก็ได้ หรือจะรับเป็นในส่วนของนะคะของแถมเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นฟรีค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็สำหรับในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันในส่วนของ sales gallery นะคะ ใครที่มาถึงแล้วนะคะ จุดแรกที่จะเจอกันก็คือจะเป็นจุดนี้เลยนะคะ ก็จะมีนะคะเซลล์หรือว่าที่ปรึกษาการขายของเราให้การต้อนรับเนาะรวมทั้งนะคะวันนี้นะคะ ใครที่สนใจจะจับจองกัน ยังมีสิทธิ์ค่ะได้ลุ้นในส่วนของรางวัล Lucky Draw จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะกว่า 10 รายการด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ รอต้อนรับทุกท่านอยู่นะคะ ตรงนี้ นี่สระว่ายน้ำของเรามีมุมนี้ด้วยมุมนี้น่ารักมากเลยนะคะ เป็นโต๊ะแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ ใกล้ๆนะคะกับสระว่ายน้ำของเรานั่นเองค่ะ และนี่เลยนะคะ เป็น sales gallery ของเราด้านหน้าเลย จะอยู่นะคะ ตึกฝั่งนี้นี่ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนำกล้องนิดนึงเข้าไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ด้านในก็จะเป็น sales gallery นะคะ มีพี่ๆที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยต้อนรับทุกท่านอยู่นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ วันนี้ค่ะ ใครที่จับจองกันภายในงานนะคะ มีสิทธิ์ได้ลุ้น lucky draw รางวัลก็จะมีเป็นเครื่องซักผ้า 5 รางวัลนะคะ มูลค่ารวม 11,900 บาทนะคะ แล้วก็ตู้เย็นค่ะ อีก 5 รางวัลนะคะ รวมมูลค่ากว่า 8,400 บาทนั่นเองนะคะ ใครที่จับจองกันแล้ว มีโอกาสได้ลุ้นทุกท่านแน่นอนกับรางวัลพิเศษรางวัล lucky draw ของเรานั่นเองค่ะ และตรงนี้นะคะที่อยากจะ present เราจะพูดกันทุกๆรอบเลยนะคะ ว่าโครงการของเรานะคะเป็นฮวงจุ้ยนะคะ ท้องมังกรนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นโมเดลที่เรียกได้ว่าเห็นชัดที่สุดนะ เราอยู่กันตรงนี้นี่ เราอยู่กันบริเวณตรงนี้นะคะ ตึกตรงนี้เลย แต่ที่บอกว่าเป็นฮวงจุ้ยท้องมังกรก็คือตรงเวิ้งด้านในนะคะ ตรงสระว่ายน้ำหรือนะคะ ตรงฟิตเนสของเราเนี่ยเป็นลักษณะของท้องมังกร เราจะเริ่มกันตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ หัวมังกรเราอยู่ตรงนี้นะคะ หัวมังกรขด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 มาลักษณะคล้ายๆกับตัวยูนะคะ นี่เลย เอาแบบว่าต้องเห็นภาพต้องเห็นภาพให้ชัดที่สุด นี่ค่ะ ขดมาและนี่คือหางมังกร เท่ากับว่าตรงเนี้ยเราอยู่ตรงหางมังกรใช่ไหมตอนนี้เราอยู่หางมังกรนะคะ แต่ว่าท้องมังกรด้านนี้ก็คือที่อยู่ที่พักอาศัยของคุณลูกค้านั่นเอง ซึ่งนะคะในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ท้องมังกรเขาจะบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุด นิยมในการปลูกนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ หรือว่าทำการเกษตรนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ แต่สำหรับที่นี่ค่ะ เช่นเดียวกันเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ใครที่อยู่ในช่วงนี้ฮวงจุ้ยนี้รับรองได้เลยว่าอยู่แล้วรวย อยู่แล้วมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ซึ่งสำหรับส่วนกลางของเรายังให้พื้นที่ Green Space นะคะ ทั้งในส่วนของสวนหย่อม เป็นสไตล์รีสอร์ทนะคะ ให้ทุกท่านตื่นมารับพลังบวกในทุกๆวันนั่นเองนะคะ รวมทั้งนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ จะเป็นบริเวณช่องลมตรงนี้เลย ลมก็จะสามารถพัดผ่านเข้าไปนะคะ ให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยนะคะ มีความปลอดโปร่งนะคะ มีความโล่งสบายสำหรับใครที่ชื่นชอบความ p r i v a t ตรงนี้ บอกเลยว่าโครงการของเราทั้งหมดตรงนี้นะคะ ลูกค้า 208 ยูนิตเท่านั้น ก็คือเท่ากับว่าตรงนี้นะคะมีแค่ 208 ครัวเรือนนะคะ มีความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ ซึ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจโครงการของเรานะคะ ตอนนี้คุณลูกค้ายังสามารถมาจับจองกันได้ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรามีนะคะ2แพ็คให้คุณได้เลือกสำหรับส่วนลดแพ็ค A ค่ะ เป็นส่วนลดเงินสด 500,000 บาท แพ็ค B ค่ะเป็นของแถมนะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ฟรีในส่วนของค่าใช้จ่ายวันโอน แล้วก็ฟรีค่าส่วนกลาง 1 ปีนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโมเดลที่เห็นได้ชัดเจนว่าตอนนี้เราอยู่ในตัวของมังกรนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนะคะ ใครที่อยู่ในทำเลแบบนี้จะเสริมในเรื่องของการค้าอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วร่มเย็นนั่นเองนะคะ รวมทั้งสำหรับเลขที่ตั้งของเราก็มูไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าเลขที่ตั้งของเราอยู่ที่เลข 1789 นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบความเป็นมงคลแบบนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะสำหรับโครงการของเรานะคะ มีให้เลือกทั้งหมด2 type ด้วยกันลูกค้า ใครที่อยากจะได้ 1 ห้องนะคะ จะเป็นขนาดนะคะสตาร์ทที่ 34 นะคะ.49 ตารางเมตรนะคะ กับราคาสตาร์ท 3.4 ล้านบาท แล้วก็ type ที่ 2 ค่ะ เป็นแบบ 2 ห้องนอนขนาด 50 ตารางเมตรนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจอยากจะไปชมห้องตัวอย่างนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ 11-14 พฤศจิกายนนะคะ ยังสามารถมาจับจองกันได้ รวมทั้งนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษ จองภายในงานได้เลย แล้วก็นี่แอบกระซิบบอกตรงนี้ นะคะ คือแผนผังในการจองลูกค้า จองไปแล้วกว่า 60% นี้แอบดูได้เลยนะคะว่ายังมีห้องไหนชั้นไหนว่างไหม แต่จะบอกอย่างนี้ค่ะลูกค้าลักษณะการปลูกสร้างของเรานะคะ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเป๊ะเลยนะคะ ทุกดูจะมีองศาในการที่แบบว่านะคะ จัดสร้างที่คุณลูกค้าเนี่ยจะได้รับวิวในแต่ละห้องเนี่ยไม่เหมือนกันเลย แต่รับรองค่ะว่าทุกห้องนะคะได้รับพลังบวกได้รับนะคะในส่วนของวิวสวยๆแน่นอน รวมทั้งนะคะที่นี่นะคะอยู่ในทำเลของศิวรานะคะ ถนนศิวราหรือว่า Town in Town จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งที่เรียกได้ว่าพลุกพล่านไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นนะคะแหล่งการค้านะคะ บริษัทต่างๆ ห้างร้านต่างๆ เยอะมากๆ มีรถสัญจรตลอดเวลาแต่สังเกตนะคะ ตั้งแต่เราเข้ามาด้านหน้าโครงการจนด้านในตรงนี้ เงียบมากทุกคนนะคะ คือแบบ เงียบมากๆเลยนะคะทำเลตรงนี้ถ้าบอกว่าเป็นชานเมืองก็คือเชื่อเลยนะสำหรับใครที่อยากจะได้ความ p r i v a t แบบสุดๆ ไม่พลุกพล่านนะคะยูนิตมีจำนวนไม่เยอะนะคะ ใครสนใจก็อย่างที่บอกไปเข้ามาชมโครงการกันได้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ทำเลดีๆ บอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์นะคะ รวมทั้งในส่วนของการเดินทางด้วยนะคะ เข้าออกได้หลายทางมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นรามคำแหง เส้นลาดพร้าวนะคะ ใกล้กับเลียบทางด่วน จากจุดนี้มีทั้งในส่วนของห้างสรรพสินค้าชั้นนำโรงพยาบาล สถานศึกษา คือคุณสามารถเดินทางสัญจรนะคะ ได้แบบสะดวกแล้วก็รวดเร็วทันใจมากๆเลย มีร้านอร่อยเยอะมาก แหล่งเช็คอินเด็ดๆเยอะมากนะคะ เดินทางไป เดินทางโดยทางด่วนเนี่ยจากจุดนี้ไปเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสายสีเทาขึ้นค่ะ เรียกได้ว่า 250 เมตรจากโครงการ ก็ไปถึงรถไฟฟ้าแล้วนะคะ ใครที่สนใจโครงการดีๆแบบนี้นะคะ เรียกว่า last chance โอกาสสุดท้ายทำเลสุดท้ายแล้วบนพื้นที่ของทาวน์อินทาวน์แบบนี้ ใครสนใจนะคะ อยากจะได้ในส่วนของที่อยู่ที่พักอาศัย จะเป็นในเรื่องของการลงทุน หรือเพื่ออยู่อาศัยเองก็น่าลงทุนนะคะเอาละค่ะ อย่างที่บอกไป นะคะวันนี้นะคะเรามีการเปิดตัวกันถึง 2 โครงการด้วยกันนะคะ อีกโครงการหนึ่งค่ะจะเป็นในส่วนของโครงการบ้านนะคะ อยากให้ทุกท่านเข้ามาชมโครงการกันก่อนสำหรับโครงการนี้นะคะ กับบ้านอยู่เจริญทาวน์อินทาวน์ Luxury Home นะคะ เป็น Home Office นะคะ มาในรูปแบบของ 4 ชั้นครึ่ง คือพื้นที่จัดเต็มนะคะ มีพื้นที่ใช้สอย 431 ตารางเมตร พื้นที่ 41 ตารางวานั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอยู่อาศัย หรืออยากจะได้ทำออฟฟิศนะคะทำธุรกิจนะคะ สามารถมาจับจองกันได้เลยค่ะ ซึ่งนะคะต้องบอกก่อนว่านะคะพื้นที่ที่เราให้เนี่ยให้มากถึง 431 ตารางเมตร หน้าบ้านกว้าง 8 เมตรนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 6 คันด้วยกันค่ะ อันนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับการทำธุรกิจ อันนี้เชียร์เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ รวมทั้งค่ะใกล้ในส่วนของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำเช่นเดียวกันเลยเพราะว่าโครงการของเราติดกันลูกค้า รวมทั้งเชื่อมกับโครงการนี้ด้วยแน่นอนว่ายังอยู่ในทำเลฮวงจุ้ยท้องมังกร เสริมนะคะในด้านของพลังบวก ความอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกันอยู่แล้วรวยเช่นเดียวกันนะคะ รวมทั้งค่ะสำหรับนะคะภายในตัวบ้านค่ะยังมาพร้อมกับ Home Automation นะคะแล้วก็มี Clubhouse นะคะเป็นฟิตเนสนะคะสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ Onsen Private แยกชายแล้วก็หญิงด้วยนะคะมี Co-working Space ค่ะ ตรงนี้นะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 38 ล้านบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจนะคะวันนี้จับจองภายในงาน คุณลูกค้ามีสิทธิ์รับส่วนลดสูงสุดถึง 2 ล้านบาทด้วยกันค่ะ รวมทั้งนะคะสำหรับการออกแบบค่ะ เราออกแบบภายใต้แนวคิดนะคะ Modern Japanese ทั้ง 2 โครงการเลยทั้งในส่วนของคอนโดมิเนียม แล้วก็ตัวบ้านของเรานะคะลืมบอกไปสำหรับโครงการคอนโดมิเนียมของเรานะคะ มีเพดานยกสูงกว่า 2.7 เมตร ทุกคนจริงๆแล้วนะคะคอนโดมิเนียม Low Life เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 8 ชั้น แต่สำหรับเราเราไม่ได้ย่อส่วนนะ เรามี 7 ชั้น ไม่ได้ตัดพื้นที่ตรงไหนออก แต่เพิ่มพื้นที่เพดานให้กับคุณลูกค้า 2.7 เมตรไปเลยนะคะ เท่ากับว่ามีพื้นที่ภายในห้องเพิ่มขึ้น มีความโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้น ทั้ง 2 โครงการค่ะนะคะ อยากให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาชมโครงการจริง ชมห้องตัวอย่างนะคะ ชมบ้านตัวอย่างกันก่อนนะคะ ทั้งในส่วนของบ้านอยู่เจริญทาวน์อินทาวน์แล้วก็อยู่เจริญเรสซิเดนท์ทาวน์อินทาวน์คอนโดมิเนียม แล้วก็บ้านเดี่ยวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเดินทางนะคะมาชมกันได้ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 นะคะเรามีโปรโมชั่นรอคุณลูกค้าอยู่เลยนะคะ รวมทั้งนะคะสำหรับใครที่จับจองภายในงานแล้วค่ะ ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นสำหรับรางวัล Lucky Draw เครื่องใช้ไฟฟ้า 10 รางวัลกันด้วยนะคะ หากท่านไหนสนใจยังพอมีเวลาค่ะ โอกาสสุดท้ายทำเลสุดท้ายแล้วในย่านทาวน์อินทาวน์ห้ามพลาดนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนเชิญได้เลยที่โครงการของเราค่ะ